กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทั้งหลายครับ ตอนนี้เราอยู่กับช่องเฮียนนท์คลองแปดนะฮะกับ PGSLOT ครับ ก็ถ้าสนใจคลิกที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยครับ วันนี้ฮะผมจะพามาเล่นเอ่อเกมนี้ครับ Fruit Bar ครับนี่ครับ หรือว่าบาร์ผลไม้ครับนี่เอ่อชื่อภาษาไทยด้วยฮะแล้วก็รายละเอียดเป็นภาษาไทยนะครับ รูปร่างหน้าตาสวยดีครับ อ่ะ info ครับผมมียอดอยู่ที่ หกพันแปดสิบแปด บาทนะฮะ ก็คือตีซะ หกพัน แหละครับ info ไม่ได้มีอะไรเยอะแยะครับ ตอนแรกดูนี่นึกว่าเป็นแนว Candy Crush เปล่านะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูยอด bet กันดีกว่าครับ โอ้มันโอ้ยสูงสุด ห้าพัน เลยนะฮะ แล้วก็ต่ำสุดเนี่ย ห้า บาทครับ เราจะเล่นที่ เอ่อ หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยยี่สิบห้า แล้วกันครับ นี่ครับ ไปครับ หนึ่งร้อย ครั้งครับ มา อ่า เดี๋ยวผมขอดูก่อนว่ารูปแบบเป็นยังไงฮะ นี่ฮะ มันจะมีการเหมือนจะมีการ stack ทางด้านซ้ายนะฮะ อ๋อ แล้วก็เก็บเออดอกเขาเรียกว่าอะไรอะลาเวนเดอร์เหรอ <laughs> ไม่น่าใช่นะ อ่ะ stack ไปเรื่อยๆครับ stack แล้วเหมือนมันจะคูณ เอ้า เอ้า อยู่ๆโบนัส free spin มาเฉยเลยครับ โอ้โห ยังไม่ยังไม่ทันได้รู้อะไรนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบห้าคูณอันนี้ครับหกร้อยยี่สิบห้า หกร้อยยี่สิบห้าครับ ตอนนี้ หนึ่งพันห้าร้อย แล้วครับ ยาวไปเอา สองพันหนึ่ง ครับ อ่าเหลืออีกหกครั้งครับเหลืออีกห้าครั้งครับ มาไหม เอ้า พันห้ามา สี่พันหก แล้วครับ มาต่อย ห้าพันสอง ครับ โอ้เหลืออีกสี่ครั้งครับเหลืออีกสามครับ อ่ามายาวๆครับ ยาวๆดูสิเหลืออีกสองครั้ง เราน่าจะหยุดที่ หกพัน หรือเปล่า หกพันหนึ่ง เอา หกพันหกร้อย แล้วครับ เหลืออีกสองครั้งแน่เลย นี่ครั้งสุดท้ายครับ เอาไม่ครับ เจ็ดพัน ครับ โอ้ เจ็ดพันห้า ครับ เอายังยังไม่หยุดว่ะ เจ็ดพันแปด ว่ะ เฮ้ย แปดพัน แล้ว แปดพันสี่ แปดพันสี่ร้อยสามสิบเจ็ด ครับ โอ้โห สองนาทีเองอ่ะ โอ้ แปดพันสี่ร้อยสามสิบเจ็ด ครับ กำไรไม่ต้องพูดถึงฮะ เออกำไรนี่ประมาณเท่าไหร่ แปดพัน น่ะ โอ้โห ก็ถ้าสนใจคลิกที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ รู้สึกว่าเขาบอกว่า พี จี ช่วงนี้แจกนะ ผมก็ลองมาเล่นดูแล้ว ก็ถ้าใครสนใจคลิกที่ลิงก์ด้านล่าง แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่องเฮียนนท์ด้วยครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ